สวัสดีครับ พบกับรายการยังแจ๋ว รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของผู้สูงวัยที่หัวใจยังแจ๋ว ผู้ไม่เคยแคร์กับคำว่าแก่ ไม่ยอมแพ้ให้กับสังขาร ไม่สนใจตัวเลขของอายุ เพราะทุกวันนี้ยังมีคุณค่า
ถ้าไม่มีพื้นที่เหล่านี้คุณทำข้าวต้มมัดทำใส่ไส้หมู
บนโลกไฮเทคทุกอย่างเล็กลง แต่รักฉันคงยิ่งใหญ่เหมือนเดิม
ถ้าจะบอกว่านี่คือเสียงเพลงลูกกรุงของคุณแม่นุชคุณวรนุชกณกากร
อยากมี
ชื่อนี้ทุกคนอาจไม่คุ้น แต่ถ้าแนะนำว่านี่คือเสียงเพลงของสวีทนุชทุกคนต้องร้องอ๋อ เพราะไม่มีใครไม่รู้จักศิลปินวัยแม่ แต่โดนใจวัยแนว
ส่ง SMS พิมพ์คำข้อความแนบคำนิยาม
ผู้ที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าความพยายาม ความอดทน สามารถสร้างฝันให้เป็นจริงได้ แม่นุชไม่เคยห่างหายจากการร้องเพลง และฝันว่าวันหนึ่งจะเป็นนักร้องในวัย 65 ปี ความฝันก็เป็นจริงขึ้นมาได้กับการมีอัลบั้มแรกที่ได้ชื่อว่าเป็นศิลปินหญิงคนแรกที่มีอัลบั้มแรกในขณะที่มีอายุมากที่สุด
เพลงที่ฉันโปรดดาวน์โหลดให้เธอ
และด้วยเอกลักษณ์ในน้ำเสียงที่ยากจะหาใครเลียนแบบได้ทำให้ทุกๆบทเพลงย้อนยุคสไตล์เด็กแนวโด่งดังเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป เป็นอีกหนึ่งผู้สูงวัยคนหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าดนตรีในหัวใจมีจริง และนี่คือที่มาของความแจ๋วในวันนี้ครับ
รักเอ๋ยรักข้า คิดยิ่งเหมือนพากังวลอุราหวนหาย
แม่สวีนุชนะครับร้องเพลงรักยุคไฮเทคครับแล้วก็เพลงหวานของกับพี่ป๊อปเคลลี่บาบาครับ
เธอยิ้มหวานจนแก้มปริอยู่2 วัน
เสียงแม่สวีนุชนี่แจ๋วครับผมชื่นชมครับเป็นเสียงที่ไพเราะครับ ผมก็ไม่คิดว่า แม่สวีนุชอายุเท่านี้แล้วแต่ก็เสียง ยังเด็กอะครับ แจ๋วมากครับ
บอกแล้วเด็กแนวเด็กโจ๋เขารู้จักสวีทนุชกันทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆ
อยากบอกเธอ รักครั้งแรก
ก็รู้จักแม่สวีทนุชนะคะ ที่เขาร้องเพลงอกหักของพี่ตูนบอดี้สแลม
ชีวิตแค่โดนทำร้าย
ใครไม่รู้จักจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะเธอ ว่าแล้วแม่นุชครับ เล่าประวัติแนวๆกว่าจะมาเป็นสวีทนุชนักร้องขวัญใจวัยโจให้ฟังหน่อยนะครับ
ตอนนี้แม่อายุ 71 ปี 8 เดือนแล้วค่ะ สาวๆจบมาปั๊บไปสมัครทำงานที่ไทยทีวีช่อง 4 พอดีตอนนั้นตำแหน่งไม่มีก็ หัวหน้าช่อง 4 คุณจำนงรังสิกุลก็บอกว่าทำอะไรเป็นมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บอกร้องเพลงเป็นค่ะแล้วก็เนี่ยก็ร้องที่ไทยทีวีช่อง 4 อยู่ประมาณปีนึงชอบร้องเพลงนี่ชอบร้องตั้งแต่เป็นนักเรียนค่ะ รักเอ๋ยที่รักค่ะ คิดยิ่งเหมือนพากังวลอุราหวนหายมีลูกนะมีตอนไปอยู่อีตันไทยก็ไปเจอวิศวกรอีตันไทยก็แต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยหยุดร้องไปเลี้ยงลูก3 คน <laughs> ตอนนั้นอายุ 35 ละก็ไปเรียนกีตาร์ที่สยามกลการ ระหว่างรอไปรับลูกตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เราก็ตั้งวงดนตรีกันกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแม่เล่นร้องเพลงกับเพื่อนบันอ่ะเขาก็บอกว่าที่จริงคุณแม่เราก็เสียงเพราะนะออกให้คุณแม่สักอัลบั้มหนึ่งตอนนั้นก็65ค่ะ ปี 51นะคะ
ส่ง
พอชวนมาทำอัลบั้มก็นึกนานเลยโอ้โห1 นาทีแล้วก็โอเคอะไรเงี้ยแสดงว่ารออยู่นานละรอเป็น10 ปีละคิดว่าความดังของเพลงเนี่ยมันขึ้นอยู่ความแปลกของเสียงของแม่ด้วยแล้วพอยิ่งคนรับรู้ว่าเสียงเหมือนคนอายุ30มาดัดหรือเปล่าคนฟังนี่เซอร์ไพรส์ว่าโอ้โหตัวจริงนี่เขาแก่นะแต่สวยอยู่อะไรเงี้ยเสียงหวานโอ้ มันสร้างความประทับใจหลายๆอย่าง
เพลงเนี่ยมันเป็นเพลงที่วัยสมัยใหม่รุ่นทำงานรุ่นเด็กๆเงี้ยแต่ว่าลีลาการร้องก็เป็นคนโบราณอย่างแม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ส่ง SMS พิมพ์คำข้อความอะไรอย่างเงี้ยแนบคำนิยามที่สุดซึ้ง
เปิดวินแอมไว้ ด้วยเพลงคิด
อัลบั้มแรกก็รักยุคไฮเทคก็อัลบั้มที่2ชื่อสนุกนึกนะคะ แล้วก็อัลบั้มที่3ชื่อที่สุดหวานมันเหมือนมีพลังชีวิตได้ทำในสิ่งที่เรารักเราชอบอะค่ะ แล้วก็เหมือนกับมันเป็นสาวขึ้นอะยังแจ๋วอยู่เลยค่ะ จะมีใครรักเจ้าได้เหมือนแม่ ห่วงใยดูแลพร่ำเตือนพร่ำสอน
รักในการร้องเพลงจริงจังจนสามารถก้าวมาเป็นนักร้องได้แบบนี้ ไม่ขอพลาดเลยนะครับ ที่จะขอพาน้องๆเด็กๆเยาวชนที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้อง มาฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ขอเคล็ดลับเสียงดีสักหน่อยนะครับ เด็กๆพร้อมไหม
นี่หนูรู้จักไหมคะดอกร่วงโรยเนี่ยต้นอะไร
ชื่อแอลอายุ 13 ปีค่ะ
ชื่อเจนนี่อายุ 11 ปีค่ะ
ชื่อซิวค่ะอายุ 10 ปีค่ะ
ชื่อเซนอายุ 14 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆสวยน่ารักทุกคนเลย และเคยได้ยินเพลงของแม่ร้องบ้างหรือเปล่า หนูได้ยินเพลงอะไรเอ่ย
ฉันไม่รู้เมื่อไรจะเป็นได้ถัดไป จะถูกทิ้งลงก็สิ้นความหมายตอนนี้ยังชื่นใจ จึงอยากคบไป ถ้าเบื่อเมื่อใดสัมพันธ์แปลเปลี่ยน
เก่งค่ะ แล้วหนูชอบร้องเพลงแนวไหนคะ
สากลค่ะ
แล้วหนูมีเคล็ดลับในการดูแลเสียงยังไงคะ
ก็คือหนูเนี่ยเวลาก่อนจะขึ้นเวทีหนูจะชอบวอร์มเสียงค่ะอย่าง อี เอ อา
จริงๆเราควรจะพยายามพูด หรือหมูหมากาไก่อะไรเงี้ยคือให้ปากมันหุบเข้าหุบออกอะไรอย่างเงี้ยนะหรือไม่ก็ อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ทุกๆวันเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะก็พยายามหายใจเข้าเข้าเงี้ย แล้วก็โอ้ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆเก่งทุกคนเลยน่ารักมากหลานๆนะคะ
คุณแม่ลองร้องเพลงให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
พูดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ว่าฉันแก่ ไม่ดูหน้าแก่ ก็แก่พอกัน พูดกี่ครั้งกี่ครั้งก็เรียกซะแย่ ไม่ให้งองแง อย่าว่าฉันแก่
โชคดีจริงๆนะครับ น้องแอล น้องจินนี่ น้องซิล และน้องเซนที่ได้มาฟังเสียงร้องเพลงของแม่นุชในวันนี้ อึ้งไปตามๆกัน ว่าแต่วันนี้มีโอกาสมาพบแม่นุชแล้ว น้องๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรกันได้บ้างละจ๊ะ
คำนี้คำเดียวที่หวัง จะฟังจากปาก
ก็เพลงของคุณแม่ก็ไม่มีช่องว่างระหว่างผู้สูงอายุกับเด็กอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่ามันเข้าใจได้ทุกอย่าง ก็อย่างเช่นส่ง SMS พิมพ์ข้อความแบบนี้ค่ะ มันก็เป็นศัพท์ใหม่ของวัยรุ่น ซึ่งคุณแม่เนี่ยก็เอามาประกอบกับเพลงที่เป็นลูกกรุงได้ โดยที่แบบเข้ากันมากค่ะ
ไม่แปลกใจเลยอะค่ะว่าทำไมคนแบบว่าชอบเรียก คุณแม่สวีทหนูขวัญใจเด็กแนว คุณแม่เขาขำอะค่ะแล้วก็เป็นกันเองอะค่ะ พอเจอเด็กก็ปล่อยมุกได้ตลอดเวลาแล้วก็เข้าใจง่ายเหมือนคุยกับเพื่อนนะคะ
แต่การจะร้องเพลงให้เสียงสถานสวงได้แบบแม่นุชนั้น สุขภาพต้องดีด้วยนะครับ อยากรู้ไหมล่ะครับว่านักร้องรุ่นคุณแม่ท่านนี้ดูแลสุขภาพอย่างไร
เมื่อก่อนตอนที่แม่อายุ60 กว่าๆนะช่วงนั้นก็เล่นวันหนึ่งเป็นชั่วโมงนะคะแต่ขณะนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยหมอห้ามหลายท่าหมอบอกว่ามันโลดโผนเกินไปสำหรับวัยแม่ ส่วนสอนเนี่ยแม่ก็สอนเพื่อนอยู่เรื่อยๆยิ่งช่วงตอนที่ยังไม่ได้บาดเจ็บอะไรเนี่ยก็ไปสอนเพื่อน พอเช้าขึ้นมาเนี่ยเราก็นัดกันแล้วก็ไปออกกำลังสู่จิตใจเนี่ยต้องนิ่งๆให้มีสมาธิดีอันนั้นคือการทำให้จิตใจแข็งแรง ให้คุณเสริมคุณแอลค่ะ เดี๋ยวมาทานกันเนี่ยค่ะเกร็งแล้วก็ค่ะนะที่จริงเราหายใจเข้าก่อนก็ได้ดีนะหายใจเข้า เต็มที่แล้วก็หายใจออก จะรู้สึกมันคลายสบายขึ้น หายใจเข้าแล้วก็ออกอย่างนี้แล้วก็ผลักเหมือนอย่างกับมัน มีกำแพงอยู่ตรงนี้ สี่ค่ะแล้วก็ข้างหน้าอย่างนี้นะคะ1 2 3 4ข้างหลังค่ะ
แล้วข้างหลัง
1 2 3 4อย่างเงี้ย
ต้นคอ เธอเป็นคนร่าเริงมองโลกในแง่บวกนะคะแล้วก็ทุกอย่างเนี้ยทำได้อายุไม่เป็นอุปสรรคในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะพยายามดูแลสุขภาพตัวเองดูแลสุขภาพอาหารการกินอารมณ์ออกกำลังกายทุกครั้งที่เจอคุณนุชเนี่ยนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยมีพลังว่าโอ้โหคุณนุชยังแจ่มแจ๋วได้ขนาดนี้สดใสได้ขนาดนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามมีบ้างนะคะ
ตกตามตะวัน
ทั้งร้องเพลง ทั้งเล่นโยคะ ทั้งกิจวัตรประจำวันที่มีตารางงานไม่น้อยไปกว่าคนวัยทำงานทั่วไป แม่นุชบอกว่าทำได้ไม่มีปัญหา เพราะมีลูกสาวคอยดูแลอย่างใกล้ชิด เสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัว ยกให้ลูกสาวคนนี้เป็นที่สุดของแม่ขณะนี้ พี่เมย์ครับ คุณแม่เรายังแนวและแจ๋วขนาดไหน เล่าให้ฟังกันหน่อยครับ
ตอนนั้นเนี่ยพอดีทางค่ายของเราเนี่ยค่ายใบชาเนี่ยก็ งานออกมาแต่ละชุดก็แบบมันเงียบๆช่วงนั้นเพลงลูกกรุงก็หายไปทีนี้คุณแม่เนี่ยก็ชอบร้องเพลงอยู่แล้วเราก็เอ๊ะเอาใครดีเอาคนใกล้ตัวดีกว่าก็เลยชวนคุณแม่มาร้อง
โลกดิจิทัลเรางอนงอกัน ทำคาร์ดแล้วส่งอีเมลให้เธอ
ประทับใจที่ว่า ปกติถ้าคนทั่วไป ร้องเพลงเนี่ยก็อาจจะท้อละด้วยอะไรนะด้วยวัยด้วย การพยายาม ของคุณแม่นี่ก็คือว่าพยายามได้ดีมากกว่าคนปกติ
ค่ะทีนี้พออัลบั้มออกมาก็แป๊บเดียวเองแค่ไม่กี่อาทิตย์ไม่กี่สัปดาห์ก็เข้าไปอยู่ตามบล็อกแก๊งตามหน้าแฟนเพจตามเว็บไซต์ต่างๆเปิดเข้าไปจะเจอหมดเลยเป็นที่แบบฮือฮามากๆพอมาเล่าให้คุณแม่ฟังคุณแม่ก็อ้าวเหรอก็ตกใจแบบเด็กๆชอบเพลงเราด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อยากให้เธอซึ้ง กับความคิด
ก็ให้กำลังใจว่าแม่อย่าบางอย่างอย่าไปซีเรียสมากเพราะว่าบางทีแม่อาจจะตั้งใจเยอะไปนอนไม่หลับบ้างอะไรบ้างพยายามซ้อมจนแบบจริงจังมากเกินไปจนกลายเป็นความเครียดเวลาร้องมันก็เลยแบบไม่หวานเท่าที่ควรอะไรเงี้ยค่ะอาจจะตั้งใจเยอะซีเรียสเยอะบางทีปล่อยไปตามธรรมชาติทุกอย่างก็อาจจะดีกว่านี้คอยปลอบอยู่
เห็นไหมล่ะครับว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขถ้ามีกำลังกายกำลังใจสักอย่างไม่ว่าคิดจะทำอะไรย่อมทำได้เสมอและการคิดสร้างความฝันพยายามทำความฝันของตนเองให้สำเร็จอย่าหยุดฝันเพราะสักวันมันจะเป็นจริงดังความฝันของแม่สวีทนุชในวันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้เราอยู่ได้อย่างมีความหวังและมีความสุขกับชีวิตในทุกๆวันโดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยและเบื่อหน่ายกับชีวิตแม้แต่น้อยแบบแม่นุชนี่แหละครับยกนิ้วโป้งให้เลยแจ๋วที่สุด
คนเราเนี่ยไม่แก่เกินฝันนะคะถ้าเผื่อเรามีความพยายามเราก็จะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เราพยายามคิดทางบวกด้วยว่าเอานะ เราต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยสมมุติไม่ไปถึงยอดอย่างน้อยก็ไปถึงครึ่งหนึ่งหรือเกือบเกือบยอด มันก็จะมีความสุขแล้ว ตราบใดที่เราได้ทำเนี่ยนะคะแต่ชีวิตเราก็ไม่เหี่ยวแห้งสุขภาพเราก็จะดี สมองก็ไม่เป็นอัลไซเมอร์ไปง่ายๆเพราะว่าได้ใช้มันอยู่นะคะขอให้ทุกคนมีความหวังว่าจะยังแจ๋วต่อไปค่ะสมองก็แจ๋วร่างกายก็แจ๋ว มี ไอ้คราที่เคย เหมือนพี่จะเอ่ยเปิดเผยเฉลยคำนั้น โอ้ แล้วยายอาจอ่าน มีกล้าจำนันกลับตื่นกลับการสวงใน